สวัสดีค่ะ พบกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ 39 แล้วนะ คลิปนี้ค่ะจะมาเฉลยแบบฝึกหัดค่ะ แล้วก็สอนต่อด้วยนะคะ เปิดแบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ 7 นะคะ ถึงหน้าที่ 9 พอเฉลยแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะสอนต่อค่ะ ในหนังสือเรียนของเราหน้าที่ 13 นะคะ จนถึงหน้าที่ 14 ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 7 กันนะคะ หน้าที่ 7 ค่ะ เรามาดูนะคะ แบบฝึกหัดที่ 6.3 1 นะคะ ระบุชนิดรูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้นะคะ สามเหลี่ยมอันที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ มันเป็นสามเหลี่ยมอะไรคะ มีด้านเท่ากันอยู่ 2 ด้าน ถ้ามีด้านเท่ากันอยู่ 2 ด้าน เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ไม่มีสัญลักษณ์ขีดที่มันเป็นด้านเท่าใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ขีดแสดงว่าเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ก็ไม่มีสัญลักษณ์ขีดสักอย่างใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีสัญลักษณ์ขีดเหมือนรูปที่ 4 แสดงว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเหมือนกันค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมันไหนคะ มีขีดสัญลักษณ์ขีดอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่ามันเท่ากันนะคะ มันเท่ากัน 3 ด้านเลย ถ้าเท่ากัน 3 ด้าน เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ไม่มีสัญลักษณ์ขีดเลย เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ มีด้านเท่ากันอยู่ 2 ด้าน ถ้ามีด้านเท่ากัน 2 ด้านนะคะ เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 และข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด มีด้านเท่ากัน 3 ด้านก็คือขีด 3 ขีดนั่นแหละในแต่ละด้าน แสดงว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าด้านเท่าเขียนลงไป สุดท้ายค่ะ ข้อที่ 8 มีด้านเท่ากัน 2 ด้านใช่ไหมคะ ถ้ามีด้านเท่ากัน 2 ด้านเขาเรียกว่าหน้าจั่วนะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ ต่อไปนะคะให้เราเปิดแบบฝึกหัดค่ะ ไปที่หน้า 8 นะคะ เขาบอกว่าระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยมจากข้อความที่กำหนดพร้อมเหตุผลนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาว 11 เซนติเมตร 8.7 เซนติเมตร และ 4.3 เซนติเมตร ไม่มีด้านไหนเท่ากันเลยใช่ไหมคะ 11 8.7 แล้วก็ 4.3 ไม่มีด้านไหนเท่ากัน เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เพราะมีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่ 2 ต่อ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาว 6.5 เซนติเมตร 10 เซนติเมตร และ 6.5 เซนติเมตร มีเท่ากันอยู่ 2 ด้าน ถ้าเท่ากัน 2 ด้านเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ เพราะว่ามีด้านยาวเท่ากัน 2 ด้านค่ะ ข้อที่ 3 ต่อนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวด้านละ 9 เซนติเมตร คำว่าด้านละแสดงว่ามันจะต้องยาวเท่ากันทั้งหมด แสดงว่าถ้ายาวเท่ากันทั้งหมดเขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ เพราะค่ะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้าน2ด้านยาวด้านละ 13 เซนติเมตร ด้านที่เหลือค่ะยาว 4 เซนติเมตร แสดงว่ามีด้าน2ด้านยาวเท่ากันก็คือ 13 เซนติเมตร ถ้ามี2ด้านยาวเท่ากัน เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ เพราะว่ามีด้าน2ด้านยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ เขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน เขาก็บอกว่ายาวไม่เท่ากัน แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เพราะว่ามีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันค่ะ เราไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 9 ต่อนะคะ 3 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 3 ระบุชนิดของรูปสามเหลี่ยม จะมีรูปมาให้พิจารณาขนาดของมุมแล้วก็ความยาวของด้านนะคะ มุมก็จะมีมุมแหลมมุมป้านมุมฉาก ส่วนด้านนะคะจะมีไม่เท่าหน้าจั่วแล้วก็เท่ากัน โอเคค่ะ เรามาดูรูปที่ 1 รูปที่ 1 นะคะ เป็นสามเหลี่ยมมุมอะไรคะ เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมป้าน มีแต่ละด้านยาวเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนะคะ แสดงว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเองค่ะ เราไปดูข้อที่ 2 กันต่อนะคะ ข้อที่ 2 มีด้าน2ด้านยาวเท่ากันนะคะ ด้าน2ด้านยาวเท่ากัน ถ้ามีด้านสองด้านยาวเท่ากันนะคะ เขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ตรงนี้ค่ะ วัดมุมมาแล้วอยู่ที่ 90 องศา ถ้า 90 องศาเขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ในช่องแรก ต่อไปช่องที่ 2 ถ้ามีด้านสองด้านยาวเท่ากันก็คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็จะเขียนได้ประมาณนี้นะคะ ไปดูข้อที่ 3 กันต่อนะคะ ข้อที่ 3 ยาวเท่ากันทุกด้าน เห็นไหมคะ แต่ละด้านยาวเท่ากัน ถ้าในช่องที่1นะคะ วัดขนาดของมุม ทุกมุมเป็นมุมแหลมนะคะ เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมแหลม ต่อไปค่ะช่องที่2วัดด้านนะคะ ทุกด้านยาวเท่ากัน เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ ก็จะเขียนได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ รูปที่4ค่ะ วัดเซนก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นมุมฉาก เป็นมุมฉากนะคะ เพราะว่ามันเป็น 90 องศา เรามาดูค่ะ ขนาดของมุมต้องเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ส่วนขนาดของด้านมีอะไรเท่ากันสักด้านไหมคะ ไม่มีฝั่งไหนเท่ากันสักด้านเลย แสดงว่าช่องที่2ต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ รูปที่5นะคะ รูปสุดท้ายมีด้านเท่ากันอยู่2ด้านนะคะ ก็คือตรงนี้ ถ้ามีด้านเท่ากัน2ด้านเขาเรียกว่า หน้าจั่ว เรามาดูค่ะ ขนาดของมุมนะคะ ขนาดของมุมตรงนี้ค่ะ วัดกันออกมาแล้วอยู่ที่เท่าไหร่คะ ไม่ใช่ 90 องศาแน่ๆ ถ้าไม่ใช่ 90 องศาหรือมากกว่า 90 องศาก็คือมุมป้านนะคะ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ เป็นมุมป้าน แสดงว่าวัดขนาดของมุมจะเป็นมุมป้าน ต่อไปค่ะ ความยาวของด้านมีด้านยาวเท่ากัน2ด้านเขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ เราก็เฉลยแบบฝึกหัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูขอสอนต่อนะคะ ในหนังสือเรียนของเราหน้าที่ 13 นะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะมีฐาน มุมที่ฐาน มุมที่ยอด และด้านประกอบมุมยอดนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะ เมื่อกำหนดด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐานของรูปสามเหลี่ยม มุมที่มีฐานเป็นแขนหนึ่งของมุมเรียกว่ามุมที่ฐาน มุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานเขาเรียกว่ามุมยอด ต่อค่ะ ด้านแต่ละด้านที่เป็นแขนของมุมยอดเรียกว่าด้านประกอบของมุมยอดนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะ A B C สามเหลี่ยมค่ะ แทนตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์สามเหลี่ยมก็คือรูปสามเหลี่ยม A B C ถ้า C และ B เป็นฐาน โอเค จะเป็นฐานนะคะ ตรงนี้เป็นฐาน จะมี A C B และ C B A เป็นมุมที่ฐาน แล้วก็อะไรคะ CAB เป็นมุมยอดตรงนี้ค่ะ สูงสุดเขาเรียกว่ามุมยอดนะคะ ต่อไป A C แล้วก็ AB เป็นด้านประกอบของมุมยอด ทำไมต้องขีดข้างบนคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นตรงค่ะ มันเป็นส่วนของเส้นตรงนะคะ ลักษณะสัญลักษณ์ขีดข้างบนอย่างนี้เขาเรียกว่าส่วนของเส้นตรง นี่ตรงนี้นะคะ เพราะมันเป็นเส้นตรงกันนะคะ ถ้าสัญลักษณ์ สามเหลี่ยมเล็กๆข้างบนนะคะ ที่ อย่างนี้เขาเรียกว่ามุม ตัวนั้นจะต้องเป็นมุมนะคะ ดูต่อค่ะ สามเหลี่ยม P T R อันไหนเป็นฐานคะ T กับ R เป็นฐาน จะมีค่ะ P T R ตรงนี้นะคะ P T R ตรงนี้ T จะต้องเป็นมุม ต่อไป P R T ก็คือสลับด้านกัน ตรงนี้ก็จะเป็นมุม เป็นมุมที่ฐานก็คือ R P T ตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าจุดยอดมุม ต่อไป PT และก็ PR นะคะ เป็นด้านประกอบของมุมค่ะ ต่อไปนะคะ เปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 14 นะคะ หนังสือเรียนหน้าที่ 14 ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรามาดูค่ะ ระบุฐาน มุมที่ฐาน มุมยอด หรือด้านประกอบของมุมนะคะ ตรงนี้คุณครูจะทำให้ดู 2 ตัวอย่างนะคะ แล้วหนูก็ลองทำเองนะคะ คุณครูจะทำ ข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ให้ดูนะคะ เรามาดูข้อที่1ค่ะ สามเหลี่ยมนะคะ คุณครูขอเขียนตรงนี้ สัญลักษณ์สามเหลี่ยม งอ ตอ แล้วก็ลอ รูปสามเหลี่ยมงอตอลอค่ะ ถ้า งอลอ ก็คือตรงนี้ งอลอ ใส่ข้างบนด้วยเขาคือ ส่วนของเส้นตรง เป็นฐาน เป็นฐาน ตามโจทย์กำหนดเลยนะคะ จะมีค่ะ จะมี ตอ งอ ลอ มุมจะอยู่ตรงกลางนะคะ ตอ งอ ลอ อันนี้จะเป็นมุม นี่ ตรงนี้จะเป็นมุมนะคะ และค่ะ ตอ ลอ งอ ตอ ลอ งอ ลากมาฝั่งนี้บ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นมุม ตรงกลางจะเป็นมุม ต่อค่ะ จุดยอดมุมก็คืออะไรคะ จุดยอดมุมก็คือ ตอเต่า ตอเต่าตรงนี้ก็คือ แล้วแต่นะคะ จับฝั่งไหนก็ได้ คุณครูจะเป็น งอ ตอ รอ ใส่มุมข้างบน เป็นจุดยอดมุม แล้วก็ ตองอและตอรอค่ะ ใส่ส่วนของเส้นตรงด้วยนะ เป็นด้านประกอบของมุม โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ตรงนี้คุณครูอยากจะให้เราเขียนใส่สมุดนะคะ แล้วก็เพื่อความเป็นระเบียบด้วยข้อที่2นะคะ ข้อที่2กำหนด OMN ค่ะ และ ONM เป็นมุมฐาน เขาไม่มีอะไรคะ เขาไม่มีอะไรมาให้ เขาไม่มีจุดยอดมุมมาให้ โอเค สามเหลี่ยมค่ะ M O N ถ้า O M N ใส่มุมด้วย และตามโจทย์เลยนะคะ O N M เป็นมุมที่ฐาน ต่อไปนะคะ มุมยอดจะเป็นอะไรคะ มุมยอดจะเป็น O นะคะ M O N ก็นี่ไง สามเหลี่ยม M O N อันแรกเลย M O N เป็นมุมยอด ต่อไปค่ะ MO แล้วก็ NO นะคะ เป็นตัวประกอบของมุมยอดค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 14 นะคะ คุณครูจะให้เราทำค่ะ ให้เราทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ มี 6 ข้อ ทำให้ดูไปแล้ว 2 ข้อนะคะ ทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ เรามาดูการบ้านนะคะ แบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ 9 นะคะ ไปจนถึงหน้าที่ 11 ค่ะ ให้หนูทำนะคะ ตามตัวอย่างที่พาทำนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ จะมาเฉลยด้วยแล้วก็สอนต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ